ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ นี่ ข้าวผัดของเราก็ได้แล้ว ข้าวผัดของเรา หอมมาก ยายป้อมหอมมากค่ะ โอ้ย โอ้ จันเป็ง เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวป้าตรีใส่ สแกนก่อนเนอะ ขอบคุณเจ้า จันเป็ง ป้าตรีเยียะข้าวผัดเจ้า จันเป็งบอก ป้าตรีเจ้า น้องไปลำปูนมาเจ้า <laughs> แม่นก่อ <laughs> ไปลำปูนมา ยายป้อมไปฝรั่งเศส ป้าตรีก็ไปลำปูนมา ป้าตรีก็ไป แต่บ่ได้ตั๊กใผเนาะ ป้าตรีไปลำปูนมา บ่ได้ตั๊กใผ ตรีเอาโอลีฟไปเจ้า ป้าตรีเอาโอลีฟไป จันเป็ง เอาโอลีฟไปลำปูนมา <laughs> ป้าตรีผัดข้าวใส่ไข่เจ้า ป้าตรีผัดข้าวใส่ไข่แล้วก็ใส่บรอกโคลีเจ้า จันเป็ง บ่ใส่หมูใส่เนื้อเนาะ บ่ใส่หมูใส่เนื้อ เดี๋ยวจิมผ่อก่อนเน่อ ใส่บรอกโคลี ใส่บรอกโคลี แล้วใส่ มัน ใผมาเนาะ แป๊บนึ่งเน่อ ยายป้อม สวัสดีเจ้า จันเป็ง ยายป้อม ยายป้อมวิ่งกะ บอกว่าน้องไปลำปูนมาเจ้า อ๋อ กิ๋นข้าวแล้วยัง จันเป็ง กิ๋นข้าวแล้วยัง ยังอยู่ก่อฮะเนาะ น่าจะหากิ๋นข้าว ก็จะกิ๋นยาพักผ่อนมันก่อเจ้า ป้าตรีผัดข้าว มากิ๋นข้าวผัดตวยกั๋น จันเป็ง บ่ใส่หมูใส่เนื้อเจ้า บ่ใส่หมูใส่เนื้อ ใส่ไข่ แล้วก็ใส่บรอกโคลีเจ้า ใส่บรอกโคลี กิ๋นแบบฝรั่งฝรั่งเจ้า บ่ต้องใส่หยังนัก ป้าตรีจะบ่ใส่อะหยังตี้ปรุงๆ ตี้เปิ้นปรุงกั๋น ป้าตรีจะบ่ใส่เจ้า แต่น้ำต๋าลใส่อยู่ ใส่จ้อนชาเจ้า กิ๋นข้าวผัด กิ๋นข้าวแลงอยู่เจ้า แก๋งผักเจ้า โอ้ย ลำลำ แต่ผักนะ ผักมันตึงกิ๋นได้กู้คาบเนาะ กิ๋นข้าวหื้อลำๆ เน่อ เจริญอาหารเน่อ จันเป็งเน่อ พักผ่อนตวยเน่อ <laughs> นี่ ยายป้อม สุกละ จอดไว้เน่อ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า <laughs> ป้าตรีก็จะใส่บะเขือส้ม มะเขือเทศ ยายป้อมรอนะ เดี๋ยวได้แล้ว เดี๋ยวได้กินแล้ว ยายป้อมเตรียมจานรอเลย ยายป้อม รอเลยค่ะ ยายป้อม นี่ทำแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว สุกแล้วค่ะ ยายป้อม สุกแล้วค่ะ เจริญอาหารเด้อ จันเป็ง Good appetite and good appetite. Good appetite เจ้า จันเป็งเนาะ คนเลย ใส่มะเขือส้มละ มะเขือส้มเฮาใส่เมลูน ว้าว นี่ ข้าวผัดเจ้า ข้าวผัด